สวัสดีครับผมหม่อมถนัดหิวนะครับวันนี้ผมจะพามากินข้าวหน้าเป็ดหมูกรอบนะครับ นี่ครับข้าวหน้าเป็ดหมูกรอบ นะครับน้ำราดอันนี้ก็คือน้ำราดเป็ดนะครับแล้วก็คือ ข้าวหน้าเป็ดหมูกรอบนะครับ ถ้าใครกินข้าวหมูแดงหมูกรอบกินข้าวหน้าเป็ดเนี่ย เขาก็ใช้เป็นน้ำจิ้มซีอิ๊ว นะครับเขาก็จะใส่พริกดอง อันใหญ่ๆนะครับ ข้าวหน้าเป็ดหมูกรอบก็จะมีผักบุ้งลวก นะครับหมูกรอบ นี่ครับ หนังกรอบมากเลยนะครับแล้วก็เป็ดย่างหนัง นี่ครับบอกเลยว่าหนังมันมากนะครับ แต่ว่าผมขอราดน้ำนะครับ อันนี้ก็คือน้ำราดเป็ดนะครับ ก็จะราดน้ำลงไป ราดเยอะๆเลยครับราดฉ่ำๆไปเลยครับ ว้าว
ปล่อยให้ไหล ไป
นี่ครับราดน้ำนะครับแล้วก็ใส่ น้ำจิ้มนะครับซีอิ๊วก็จะมีพริกดองอันใหญ่ๆ นะครับชิมเลยนะครับ ข้าวหน้าเป็ดหมูกรอบ นะครับ ชิมครับ นี่ครับชิมเลยครับ อืม อร่อยครับ ข้าวหน้าเป็ดหมูกรอบอร่อยครับเป็ดนุ่มหนังกรอบนะครับน้ำราดหอม อืม น้ำราดก็ไม่หวานมากครับ นี่ครับจับไปเลยครับฉ่ำๆครับ นี่ครับผักบุ้ง
ที่เราไปมอบนะฮะทำให้เราเกิดข้อสงสัยมากขึ้น ว่าในแต่ละงวดนั้นจะมีคนถูกจริงงวดไหนบ้างและมีงวดไหนที่ไม่จริงอีก นะครับเนื่องจากเราตั้งข้อสังเกตมาอีกครั้งหนึ่งว่า
อืม ข้าวหน้าเป็ด
เราไม่เคยได้ชื่อและนามสกุลจริงของคนที่เราไปมอบ
สุดยอดมาก
ไม่เคยได้สัมผัสของจริง
นี่ครับ ชิม หมูกรอบ นี่ครับหมูกรอบ นี่เลยนะครับหมูกรอบหนังกรอบเนื้อนุ่ม นี่เลยครับ
ตอบแทนจากหงทอง ห้าพัน บาท ให้สมอ้างว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
อืม
ทั้งๆที่จริงๆแล้วเอกไม่ได้ถูกจริง
หมูกรอบอร่อยมากครับ
เนี่ยนะฮะ
หนังกรอบมาก
คืองวดนั้นเนี่ยนะเขาบอกว่าไม่มีคนถูกรางวัลที่หนึ่งประจำงวดดังกล่าวแต่อย่างใด ซึ่งนายเอกได้รับจ้างจากหงทอง ห้าพัน บาทเพื่อให้นางงามของบริษัทไปร่วมถ่ายรูปกับลอตเตอรี่และผู้หญิงคนนี้
อร่อยมาก
เพื่อนำไปประชาสัมพันธ์กับประชาชนให้รับทราบกัน เนี่ยฮะอ่าอันนี้วันนี้นะนี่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 นะ
นี่ครับโคโค
แล้วเอกเนี่ย ต้องขอไปคุณผู้ชมนะคือ ชื่อมันอาจจะเหมือนกันนะคุณระวังนะ
นี่ครับจัดเลยครับ
และเขาใส่เสื้อทีมเดียวกัน แต่คุณระวังนะไปฟ้าดูคุณผู้ชมนั่นน่ะวันที่เอกเนี่ย บอกว่าถูกรางวัลที่หนึ่ง อันนี้คือ ซี โอ วี อยู่ในที่เกิดเหตุและก็ปรากฏว่าเนี่ยฮะนางงาม
นี่ครับ
เออเป็นหน้าม้าเนี่ยนะฮะ โอ้โหคุณผู้ชมครับนี่ประเด็นมันเกิดทันทีนะฮะซึ่งคุณวัฒน์ก็บอกกับทางเรานะครับบอกว่าไม่ทราบมาก่อนเลยนะว่าการกระทำของหงทองในการใช้นางงามของบริษัทซึ่งขณะนั้นเป็นผู้หญิงคนที่มีชื่อเสียงและเป็นที่รู้จักประชาชนทั้งประเทศมาเป็นเครื่องมือในการทำมาหากินในการกระทำความผิดในการสร้างสื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ให้กับหงทอง
ก็เคยกินข้าวหน้าเป็ดตั้งแต่เด็กๆนะครับ
โดยความจริงนั้นไม่ได้มีการถูกรางวัลแต่อย่างใดซึ่งทำให้บริษัทมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชนเสื่อมเสียชื่อเสียงเสื่อมเสียภาพลักษณ์พร้อมยืนยันว่านายเอกรับสารภาพเองเลยว่าไม่รู้นะว่า
นี่ครับหมดแล้วครับ
ไม่รู้เรื่องครับ
เนี่ย ต้องกินข้าวหน้าเป็ดหมูกรอบ